สวัสดีครับ ประหยัดต้องมีประโยชน์ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องลูกสูบ เสื้อสูบกับลูกสูบนะ ว่ามันทำงานกันยังไง และมีอะไรบ้าง สังเกตจากครั้งที่แล้ว ว่ามันหลวมยังไง หลวมก็คือลักษณะลูกสูบกับเสื้อสูบมันคลอนนะ จับเวลาโยกซ้ายโยกขวา มันคือมันคลอน มันไม่พอดี นี่คือคว้านมาใหม่ การคว้านก็คือทำให้ลูกสูบใหญ่ขึ้นนะ เอาลูกสูบขนาดโตขึ้น แล้วก็ต้องคว้านเสื้อสูบให้ใหญ่ขึ้น เพื่อให้ลูกสูบอันนี้สามารถลงได้ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ standard 25 50 นี่มา 75 ไซส์ 75 ไซส์ 100 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่สามารถคว้านได้ก็ต้องตีปอกใหม่ ตีปอกก็คือตรงนี้ตีออกไปเลย แล้วก็ใส่ลูกสูบใหม่ เป็นลูกสูบไซส์ standard ต่อไปเรื่อยๆ วนไปจนกว่าจะไม่สามารถคว้านได้ ก็คือมันหมดเนาะ มันหมดการ หมดไซส์ เขาเรียกว่าหมดไซส์ อันนี้คือไซส์ 75 ก็ยังได้อยู่นะ เนี่ย ลักษณะลูกสูบนะ วิ่งขึ้นวิ่งลง คล่องตัวและไม่คลอน คือลูกสูบใหม่เนาะ ประกอบไปด้วยลูกสูบนะ สลักลูกสูบ แหวน นี่กิ๊บล็อก แล้วก็แหวนจะมีอยู่ 3 ช่วง แหวนกำลังอัด แหวนอัดตัวที่ 1 แหวนอัดตัวที่ 2 แหวนลาน แหวนกวาดน้ำมัน ก็จะมีประกอบ 3 ตัวนะ เราก็จะมาประกอบอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่คือแหวนกวาดน้ำมันตัวล่างหนึ่ง เป็นลักษณะคือการกวาดน้ำมัน หรือการให้น้ำมันมาซึมอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเอาไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่นลูกสูบในขณะลูกสูบวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ นั่นแหละครับนะ แล้วก็มาสอบลักษณะ เดี๋ยวเวลาจะหมดนะ เวลาจะไม่พอ เนื้อหาจะเยอะมาก อันนี้เป็นว่า นี่จะมีลักษณะการทิศทางด้วยนะ นี่คือด้านบน คำว่า in ลักษณะด้านบนนะ ห้ามกลับลูกสูบเด็ดขาด แล้วก็จะลักษณะก็คือนี่จะมีตัวหนังสือนะ ตัวอักษรไซส์ไว้ด้านบนเสมอ นี่แหวนตัวที่ 2 นี่แหวนตัวที่ 1 จะอยู่ตามร่อง 1 2 3 ตามขั้น 1 2 3 เรียงระดับไป แล้วก็แหวนตัวสุดท้ายตัวล่างตัวที่ 3 จะแหวนกวาดน้ำมัน ก็จะมีประกอบด้วย 3 ชิ้นด้วยกันนะ นะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะ เรื่องราวมันซับซ้อน เป็นซีรีส์ยาวมาก ขอบคุณสำหรับที่รับชมจากประหยัดต้องมีประโยชน์